มิลานโฟกัสต่อสัญญาเมนยองไม่สนคนอื่นสนับสนุนโดย แอท พี เอ เค สองสี่ ลุ้นมันลุ้นสนุกครบจบทุกความมัน แอท พี เอ เค สองสี่ เอซีมิลานกำลังทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับไมเมนยองในทวารทีมมือหนึ่งและไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูคนอื่นเข้ามาเพิ่มมีผู้รักษาประตูหลายรายถูกเสนอให้ชื่อให้กับทีมอย่างเอซีมิลานแต่สโมสรไม่ต้องการพูดคุยรายละเอียดใดๆเลยทำให้ไม่จำเป็นต้องมีการเอ่ยชื่อผู้เล่นเหล่านั้นไปด้วยซ้ำเอซีมิลานกำลังพยายามประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นหลายเดือนก่อนซึ่งการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาต้องล่มลงเนื่องจากมีการโต้เถียงกันเรื่องตัวเลขค่าเหนื่อยช่วงเวลานั้นมีการถกเถียงผูกโยงกับฟอร์มการเล่นที่ตกลงของนายทวารทีมชาติฝรั่งเศสและฝ่ายของเมนยองก็ไม่พอใจกับประเด็นนี้มากนักแต่ว่าในช่วงหลายเดือนแรกของฤดูกาลนี้นายทวารทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าคุณภาพของเขามีส่วนในการพาทีมรั้งจ่าฝูงเซเรียอาในเวลานี้มีรายงานว่ามาชิสมิเรโนอาเรกีโค้ชของมิลานกำลังใช้กลยุทธ์เดียวกับที่เขาเคยใช้กับอังเดลราบิโอเมื่อไม่กี่เดือนก่อนซึ่งครั้งนั้นก็สามารถโน้มน้าวให้กองกลางรายนี้ย้ายจากโอลิมปิกมาร์เซย์มาเล่นที่ซานซิโร่ได้สำเร็จตราบใดที่ทัพปีศาจแดงดำยังมีโอกาสต่อสัญญากับเมนยองพวกเขาจะไม่เจาะลึกการเจรจากับตัวเลือกอื่นที่เป็นไปได้โดยเด็ดขาดเพื่อเขียนใจอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube ฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ